วันนี้ก็มา แกง ปลาดุกกับมะระ นี่ แกงหม้อหนึ่ง มารับชมกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ย่า จะมาแกงปลาดุกกับ มะระ ผัดพริกก่อน กะทิ ซื้อกะทิกล่องมาแล้ว ไฟมันแรงไง เดี๋ยวใส่กะทิหน่อย พอได้กลิ่น ได้กลิ่นพริกแล้วย่าจะจาม มันจะไหม้ไง ใส่กะทิก่อน ผัดพริกให้หอมก่อน พริกเยอะอยู่นะเผ็ดอร่อย ผัดพริกให้หอมสักพักหนึ่งนะเราก็ ค่อย ใส่ปลา ล้างปลาล้างน้ำเกลือไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่ซุป ไอ้ไอ้รสดีไม่มีไง ใส่ ใส่ซุปคนอสักก้อน ปรุงรส ถ้ามีรสดีก็ใส่รสดีนี่รสดีหมดเนี่ย หมัก หมักไก่ทอดให้หลานกิน ก็เลยหมด ใส่ให้หมดไป ใส่หางกะทิหน่อยล้างก้น ก็จะปรุงรสละใส่น้ำปลาหน่อย ใส่สักสองช้อนพีก่อน เดี๋ยวจะเค็ม อืมไอ กินพริกมันแรงอะไอ นี่ปลาดุกจะใส่ปลาดุกละ เทไม่ได้น้ำจะมีป่ะ ย่าชอบกินแกงมะระกับปลาดุกเนี่ย ชอบกินมะระไง ใส่มะระไปเลย มะระสองลูกนะหั่นไว้ ใส่ถุงไว้ น้ำไม่มีเทเลย เดี๋ยวกะทิใส่กล่อง ใส่กะทิไปอีกกล่อง มันหรือเปล่า ก็ล้างก้นกล่องใส่หน่อย เอากินมันๆแล้วมันจะแกงอร่อย ให้เดือดอีกหน่อย ใส่กล่องเหอะน้ำน้อยไป ใส่กล่องให้มัน ให้มัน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 ก็จะอร่อย ล้างก้นกล่อง สามกล่องเลยอะแกงกะทิ เออ ใช้ได้อยู่นะ อืม สีสันน่ากินมาก ปิดฝาก่อน ให้เดือด เดือดแล้ว เดี๋ยวชิมรสก่อนว่าอร่อยหรือเปล่า มะระต้องขมๆนิดๆถึงจะอร่อย อืม ปลา สุกยัง เออ สุกแล้วปลา อืม สีสันน่ากินแต่รสชาติเดี๋ยวชิมก่อน อืม อร่อยแล้ว รสชาติดีเลย รสชาติใช้ได้แล้ว ให้มะระสุกอีกหน่อย มะระขมกำลังดีเลยอะ ปลาดุกก็เป็นชิ้นดีจัง ซื้อมาหลายวันแล้วปลาดุกอะ ใส่ฟิตไว้ไง ชิ้นเล็กชิ้นน้อย ตัวไม่ค่อยโตเท่าไหร่ไง ชิ้นเลยไม่ค่อยโต ปรุงตามรสชาติของเรานี่แหละแกงอ่ะ เรากินแบบรสแบบไหนเราก็ปรุงแบบนั้นแหละ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แกงปลาดุกกับมะระ วันนี้ ก็คงจะมีแค่นี้ละค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ